รู้หรือไม่ด่าคนอื่นว่าเป็นเมียน้อย ผิดหมิ่นประมาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แม้ว่าจะเป็นเมียน้อยเขาจริง หรือไม่ได้เป็นเมียน้อยจริงนะครับคำว่าเมียน้อยเนี่ยนะครับ เป็นคำที่หมิ่นประมาทไม่ว่าจะพูดในสถานการณ์ใดไปพูดต่อหน้า ไปพูดนินทาไปพ่นสีใส่รถเขาแม้กระทั่งโพสต์โซเชียลมีเดียก็ต้องระมัดระวังเอาให้ดีนะฮะ เพราะว่ามีราคาที่ต้องจ่ายนะจ๊ะนะเรื่องนี้มีคำพิพากษาฎีการองรับนะฮะในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เคยขัดแย้งกันเรื่องเงินกู้มาก่อนนะครับ แล้วก็ฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับก็ไป ถึงรั้วหน้าบ้านนะฮะแล้วก็เรียกมาพูดกันนะครับมาพูดกันนะครับ ปรากฏว่าฝ่ายจำเลยเนี่ยพูดว่ามึงเป็นเมียน้อยของสารวัตรสออย่าทำเป็นใหญ่ให้กูเห็นนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมีการฟ้องร้องกันตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยยี่สิบหกนะครับซึ่งมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น นะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าไปพูดนินทาพูดด่าต่อหน้าเนี่ยเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะ แต่ถ้า ไปโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยโทษมันก็จะสูงขึ้นนะเพราะว่าคนเห็นเนี่ยมันเยอะนะมันเยอะมันเห็นทั้งประเทศเลยนะแม้ว่าจะไม่ได้เปิดสาธารณะก็ตามแต่ก็เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดนะครับโทษจะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งปีกลายเป็นสองปีจากปรับ สองหมื่น กลายเป็นปรับ สองแสน บาทนะฮะอันนี้จะเห็นว่าโทษจะสูงขึ้นตามความเสียหายนะครับอ่าโพสโซเชียลความเสียหายเป็นวงกว้างก็จะโทษสูงกว่านะครับ ระวังเอาไว้ให้ดีนะฮะถ้าใครที่อยากจะฟ้องคนที่โพสต์ประมาณนี้นะครับก็ติดต่อทางทนายเจเข้ามาได้นะครับก็รับฟ้องรับฟ้องให้นะเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยคนส่งข้อความอะไรพวกนี้มาให้ดูเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาล่ะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ